คุณผู้ชมสองสัปดาห์ก่อนหน้านี้ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและวารสารการเงินการธนาคารจัดงานใหญ่ขึ้นนะครับมอบรางวัล Set Award สองพันยี่สิบสอง มอบให้กับบจ.มอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหนึ่งในรางวัลที่น่าสนใจสำหรับปีนี้ก็คือ Young Rising Star ซี อี โอ Awards ในกลุ่ม Business Excellence ครับมอบให้กับบริษัทที่มีความสามารถในการทำธุรกิจพัฒนานวัตกรรม และก็ธุรกรรมทางการเงินได้อย่างโดดเด่นด้วยนะครับปีนี้คนที่ได้รับรางวัลก็คือคุณไตรเตชะตั้งมติธรรมครับกรรมการผู้จัดการของบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนวันนี้จะพูดคุยกันนะครับตอนนี้คุณไตรเตชะอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณไตรเตชะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คำถามแรกนะคะคงต้องถามถึงรางวัลที่ได้รับ Young Rising Star ซี อี โอ Award ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ภายใต้การบริหารงานของคุณไตรเตชะอะค่ะ ในฐานะของผู้นำองค์กร พาองค์กร พาศุภาลัย ปรับตัวอย่างไรบ้างภายใต้บริบทที่มันเปลี่ยนแปลงไปคะ
ครับจริงๆก็สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปเร็วมากนะครับในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งสองปีที่ผ่านมาเราก็มีสถานการณ์โควิดด้วยซึ่ง ทางศุภาลัยถามว่าได้รับผลกระทบไหมได้รับพอสมควรนะครับเพราะอย่างที่ทราบว่าแน่นอนกำลังซื้อลูกค้าหายไปบางส่วนนะครับ
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีสถานะทางการเงินที่ค่อนข้างแข็งแรงนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องโชคดีที่แทนที่จะต้องเอาเวลามาโฟกัสกับว่าจะทำยังไงให้มีเงินสดกระแสเงินสดเพียงพอ เราเอาช่วงเวลานั้นเนี่ยมามาโฟกัสกับการปรับเปลี่ยนองค์กร
อืม
นะครับในทุกๆด้านเลยนะครับในด้าน Product เราออกใหม่หมดนะครับสถานการณ์โควิดแน่นอนว่าคอนโดอาจจะขายน้อยลงบ้างแต่แนวราบได้รับอานิสงส์เชิงบวกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราสวิตช์มาทำแนวราบเพิ่มขึ้นเรา มีรุกตลาดต่างจังหวัดเพิ่มขึ้นจากที่เป็นเจ้าตลาดต่างจังหวัดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องเรียกว่า revamp design ใหม่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะแนวราบคอนโดมิเนียมทำยังไงให้ performance ในมุมลูกค้าลูกค้ารู้สึกมี value มากขึ้นในขณะที่ก็ยัง keep core ของบริษัทคือการทำบ้านประหยัดพลังงาน
อืม
ได้อยู่
ครับ
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือเราเปลี่ยน culture องค์กรทั้งหมดเลยนะครับเราตระหนักดีว่าการแข่งขันเนี่ยแข็งแรงขึ้นลูกค้าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเร็วมากเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะตามลูกค้าให้ทันเราก็ต้องฟังเสียงจากพนักงานซึ่ง พบเจอลูกค้าเป็นประจำแล้วตอบโจทย์ลูกค้าเหล่านั้นให้ได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเราเอาเวลามาเปลี่ยน culture เปลี่ยนกระบวนการทำงาน หลักๆเลยนะครับซึ่งผมว่าสองปีที่ผ่านมาก็ได้รับผลดีทีเดียวนะฮะอย่างปีที่แล้วผลประกอบการเรา สูงสุดเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่ตั้งบริษัทมาก็ในภาวะที่จริงๆไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับ
ครับเมื่อกี้ที่บอกว่าลูกค้าลูกค้าก็เปลี่ยนไปเยอะมากเหมือนกันซึ่งซึ่งเข้าใจว่าพฤติกรรมบริบทของลูกค้าก็คงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่ศุภาลัยต้องทำก็คงต้องทำไปเรื่อยๆตลอดเวลาในช่วงระยะเวลาของการบริหารงานนะครับคุณไตรเตชะ
ใช่ครับอย่างการเปลี่ยน product เนี่ยเรารองรับลูกค้าในช่วงที่ผ่านมา เช่นถามว่ามีโควิดลูกค้าต้องการอะไรที่มัน touchless มากขึ้น
อืม
hygienic มากขึ้นเราตอบตอบโจทย์ตรงนั้นใช่ไหมครับแน่นอนว่าในช่วงนี้ช่วงอนาคตแน่นอนมีมีสิ่งที่ลูกค้าต้องการเพิ่มขึ้นทำยังไงให้เป็น smart home มากขึ้น ทำยังไงให้การตอบโจทย์ด้าน sustainability คือตอนนี้ถามว่าลูกค้ามีความสนใจว่าเอ๊ะทำยังไงที่บ้านเขามันจะประหยัดพลังงานทำยังไงที่มันจะรักโลกมากขึ้นเราก็ต้องเปลี่ยนมาตอบโจทย์เหล่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้คง evolve ไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
อืม
ค่ะ ที่คุณไตรเตชะบอกว่าในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนก็คือ culture ขององค์กร การบริหารงานทั้งหลาย จนมันมันเห็นผ่านหลักฐานคือตัวเลขคือผลการดำเนินงาน แสดงว่าต้นทุนในการบริหารงานมันถูกลดลงมาภายใต้การเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยไหมคะคุณไตรเตชะคะ
ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วตรงข้ามกันครับอ่าคือจริงๆหนึ่งในสิ่งที่เราทำมาตลอดคือเรามีเป็น
อืม
cost leadership ถ้าดูเนี่ยต้นทุนต้นทุนทางการก่อสร้างหรือการควบคุมต้นทุนต่างๆเนี่ยศุภาลัย
อ่า
จะเรียกว่าแรงอันดับต้นๆหรือเบอร์หนึ่งมาตลอด ในอสังตลาดอสังหาริมทรัพย์ก็ว่าได้จริงๆเราทำตรงข้ามกันคือเรามองว่า
อืม
cost เราดีอยู่แล้วทำยังไงที่เราจะ
อืม
add value ให้ลูกค้าเราได้มากขึ้นลูกค้าเห็น product นั้นแล้วเคยรู้สึกว่าโอ้เป็นราคาที่ดีมากๆนะ
อืม
แต่เขาได้หนึ่งสองสามสี่ นี้มาเพิ่มเติมแล้วเขา appreciate กับการได้มันมานะครับและสิ่งที่เราทำคือตรงข้ามกันเราเราสร้าง
อืม
value creation มากขึ้น
อ่าอ่า
ในแต่ละ product เราใส่ฟีเจอร์เข้าไปในตัวบ้านมากขึ้นทำยังไงให้แต่ละแบบบ้านเนี่ยลูกค้าปกติเวลาลูกค้าไปดูบ้านบ้าน บ้านเดี่ยวอย่างเงี้ยนะครับในโครงการจะมี สามสี่ แบบทำยังไงให้แต่ละแบบมันมี distinctive feature ที่ลูกค้ากลับบ้านไปแล้วจำได้เลยอ๋อหลังนี้ที่มี fabric corner ไงหลังนี้ที่มี bay window อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแล้วเขาจะรู้สึกว่าแต่ละหลังมันมีคุณค่าในตัวของมันเราทำอย่างนี้มากกว่าครับ
อืม ครับครับทีนี้มองไปข้างหน้าในระยะต่อไปข้างหน้าความท้าทายอะไรอยู่บ้างครับที่ทางศุภาลัยมองว่าเรายังต้องเจอต้องปรับตัวเองเพื่อให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงหรือความท้าทายที่รออยู่บ้างครับ
ครับแน่นอนว่าตลาดเริ่มฟื้นตัวซึ่งซึ่งเป็นข้อดีนะครับจากภาวะโควิดที่ผ่านมาแต่ว่า ก็ต้องเรียนว่าเรามี headwind พอสมควรนะครับเรามี
อืม
ค่าแรงขั้นต่ำที่ปรับขึ้นปีที่แล้วจริงๆก็มาหลังจาก inflation ที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าจะในแง่ของ ค่าครองชีพของลูกค้าหรือ ค่าวัสดุก่อสร้างก็ตามทำให้แน่นอนตอนนี้เราต้องสร้างบ้านแพงขึ้นกว่าปีที่แล้ว
อืม
ดอกเบี้ยก็อยู่ในขาขึ้นและอาจจะขึ้นต่อไปอีก
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันถ้ามองมันก็มีข้อดีด้วยนะครับข้อดีตลาดฟื้นตัวใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆ supply ในตลาดเนี่ยมันยังมีไม่เยอะนักปีที่แล้วเป็นปีที่ยอดขายแนวราบเนี่ยดีที่สุดในอาจจะเกือบสิบปี
อืม
นะครับ
ครับ
คอนโดเริ่มฟื้นตัวมาอย่างชัดเจนแล้วก็ถ้าเทียบแล้วอาจจะเป็นปีที่ดีที่สุดในปีนี้นะฮะเป็นปีที่ดีที่สุดในสามปีแน่ๆนะครับแต่อาจจะยังไม่กลับไปเลเวลปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าก็ตามทีแต่เห็นได้ชัดว่าการฟื้นตัวตลาดคอนโดมีชัดเจนและแบงก์ก็
อืม
สนับสนุนในการปล่อยสินเชื่อได้ดีมากในปีนี้นะจริงๆอัตราการกู้ไม่ผ่านของลูกค้าเราโดยรวมลดลงพอสมควรทีเดียวเทียบกับปีก่อนหน้านะครับเพราะฉะนั้นมันมีทั้งลบและบวกตอนนี้มันอยู่ที่ developer แต่ละรายแล้วว่าจะบริหารจัดการอย่างไรทำยังไงให้แน่นอนว่าเรามีสถานะการเงินที่แข็งแรงอยู่ทำยังไงที่จะต่อยอดตรงนั้นเป็นโครงการที่เพิ่มขึ้นฟีเจอร์ใหม่ๆที่มีเข้ามาเพราะว่าจะเห็นได้ชัดว่าการที่ตลาดยังดีอยู่demand แข็งแรงอยู่แต่ supply เข้ามาตลาดปีนี้ลดลงกว่าปีก่อนหน้าด้วยซ้ำนะครับ มันเป็น sign ที่บอกว่าตลาดจะ
ค่ะ
ผู้เล่นรายใหญ่ก็สามารถกิน market share ได้แล้วทำยังไงให้ศุภาลัยเป็นหนึ่งในคนที่กิน market share ตรงนั้นแนวราบเราในกรุงเทพอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเราก็คงมีทำ segment ใหม่ๆเพิ่มเติม ทำตลาดระดับราคา สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านเพิ่มเติมนะครับในส่วนของตลาดต่างจังหวัดเรามีรุกตลาดต่างจังหวัดเพิ่มเติมจากตอนนี้เราทำอยู่ยี่สิบห้าจังหวัดยี่สิบสามจังหวัดนะฮะ
อืม
จะเป็นยี่สิบห้าจังหวัดในปีหน้าแล้วก็ตลาดคอนโดเราคงเริ่มมีการ
ครับ
launch เพิ่มขึ้นด้วยครับ
อืมภายใต้บริบทที่เปลี่ยนแปลงไปโอกาสที่จะเข้ามาในอนาคตนะคะอยากให้คุณไตรเตชะย้ำกับนักลงทุนฟังนิดหนึ่งว่าการบริหารศุภาลัยภายใต้การนำของคุณไตรเตชะเนี่ยเราจะเห็นรูปร่างหน้าตาของศุภาลัยในอนาคตยังไง
ครับเราคงก็มีความยืดหยุ่นนะครับผมว่าเราเราแสดงให้เห็นมาตลอดอย่างในช่วงก่อนหน้านี้ที่ตลาดคอนโดบูมเราทำคอนโดประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ในในมุมที่ตลาดคอนโดก่อนหน้านี้สองปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคเพิ่มขึ้นบ้างนะครับแล้วตลาดแนวราบมาได้ดีเราก็สวิชมาตอนนี้แนวราบเราเป็นประมาณ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถยืดหยุ่นรับในแต่ละสถานการณ์ได้ตอนนี้พนักงานเรามีความพร้อมจาก transformation ที่เราทำในช่วงที่สองปีที่ผ่านมาเนี่ยที่จะนำ product ใหม่ๆไอเดียใหม่ๆ มาให้ลูกค้าเห็นเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสองอย่างนี้คู่กันรวมกับตัวต้นทุน ทั้งด้านการเงินจริง cost of fund เราต่ำมากนะครับเปอร์เซ็นต์กว่าเท่านั้นเอง
ครับ
รวมถึงต้นทุนทางงานก่อสร้างที่เราควบคุมได้ดีเสมอเนี่ย add กับฟีเจอร์ใหม่ๆที่เราใส่ไปผมเชื่อว่าเราก็จะสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีขึ้นในระยะยาวนะครับ
ครับ สุดท้ายครับในฐานะเจ้าของรางวัล Young Rising Star ซี อี โอ Award ถ้าจะให้สรุปว่าแนวทางการบริหารองค์กรแบบของศุภาลัยในในในมือของคุณไตรเตชะเนี่ยบทสรุปมันคืออะไรครับคุณไตรเตชะ
ผมคิดว่าเราเป็นองค์กรที่มีความยืดหยุ่นนะครับ
ครับ
แล้วก็รับฟังลูกค้านะครับการที่
อืม
ตอนนี้คงไม่ไม่ว่าธุรกิจไหนก็ตามคงต้องนำลูกค้าเป็นที่ตั้งเพราะว่า
ครับ
โจทย์ของลูกค้าในในยุคที่โซเชียลมีเดียมีความสำคัญมากๆแล้วก็ interest ของลูกค้าแตกต่างไปได้รวดเร็วมากเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วมาก เราคงต้องตอบโจทย์ลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปให้ได้เร็วที่สุดนะครับถ้าจะทำอย่างนั้นได้ก็แน่นอนว่าพนักงาน
อืม
on the ground สิ่งที่เขาพูดคุยกับลูกค้ามันต้องมาถึงผู้บริหารได้เร็วที่สุด
อืม
อืม
และมีการปรับเปลี่ยน ออกไปให้เห็นเป็นรูปธรรมนี่ข้อเสียคือตลาดอสังหาเนี่ยเราคิดวันนี้เนี่ยกว่าบ้านจะสร้างเสร็จสี่เดือนหกเดือนหน้า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมอง
ครับ
look ahead แล้วก็ต้อง execute วันนี้เพื่อให้เกิดผลดีขึ้นใน สี่ถึงหก เดือนข้างหน้านะครับ
ครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยวันนี้ขอบพระคุณที่มาร่วมรายการกับเรานะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจ้าของรางวัล Young Rising Star ซี อี โอ Awards ในงาน Set Awards สองพันยี่สิบสอง
ค่ะ
ก็เป็นรางวัลที่มอบให้กับบริษัทจดทะเบียนและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีความโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องนวัตกรรมการบริหารงานหรือเรื่องของความยั่งยืนต่างๆด้วยด้วยก็ตามทีนะครับยินดีด้วยกับทางคุณไตรเตชะและก็สุภาลัยนะครับ
อืม มาดูกันต่อนะคะคุณผู้ชมที่อีกหนึ่งความเห็นจากประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยที่ยังคงตอกย้ำถึงโอกาสการลงทุนจากภาพเศรษฐกิจของบ้านเราที่อาจจะดูฟื้นตัวเติบโตได้ดีกว่าตลาดอื่นๆนะคะในต่างประเทศท่ามกลางความเสี่ยงที่เศรษฐกิจโลกอาจจะเผชิญกับภาวะถดถอยในปีหน้าซึ่งดร.กอบศักดิ์ภูตระกูลประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยหรือว่าเฟดโก้กล่าวในงาน Set in the City สองพันยี่สิบสอง นะคะซึ่งจัดขึ้นที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาดร.กอบศักดิ์ให้มุมมองที่น่าสนใจนะคะระบุถึงเศรษฐกิจโลกในปีหน้าจะยังคงเผชิญกับความผันผวนจากปัจจัยท้าทายหลายปัจจัยทั้งวิกฤตความขัดแย้งระหว่างประเทศวิกฤตราคาพลังงานวิกฤตอาหารโลกความปั่นป่วนในตลาดการเงินโลกภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐอเมริกาและในประเทศต่างๆรวมถึงโอกาสเกิดวิกฤตในกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ซึ่งเป็นผลจากการเร่งขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีสิ่งที่น่ากังวลอีกก็คือวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ของจีนซึ่งความเสี่ยงเหล่านี้นะคะจะทำให้เกิดมรสุมทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่โดยดร.กอบศักดิ์ประเมินว่ามรสุมดังกล่าวจะกินระยะยาว สองถึงสาม ปีก็คือนับปีนี้ปีแรกไปจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามท่ามกลางความท้าทายที่ตลาดโลกยังต้องเผชิญในมุมหนึ่งหากโฟกัสเฉพาะความน่าสนใจของบ้านเราดร.กอบศักดิ์มองว่าเต็มไปด้วยโอกาสนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจภูมิภาคยังไปได้ดีกว่าภาพเศรษฐกิจโลกหากประเมินจากปัจจัยพื้นฐานล่าสุดของไทยก็มีหลายปัจจัยบวกสำคัญที่จะเป็นแรงส่งต่อภาพการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการกลับมาของนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่จะช่วยการเดินทางท่องเที่ยวคึกคักค้าปลีกขนส่งที่จะฟื้นกลับมาได้ดีมากขึ้นหรืออย่างการเข้ามาลงทุนของนักลงทุนต่างประเทศนะคะก็จะส่งผลดีต่อกลุ่มอุตสาหกรรมหลายกลุ่มทั้งพลังงานนิคมอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนการขยายตัวของเมืองการท่องเที่ยวแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ด้วยความโดดเด่นเหล่านี้ประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยประเมินว่าจะมีส่วนสำคัญมากๆนะคะที่จะทำให้เงินทุนต่างชาติยังคงไหลเข้ามาลงทุนเพราะถูกมองว่าบ้านเราเป็นแหล่งลงทุนที่ปลอดภัยท่ามกลางความเสี่ยงการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมีแต่ด้วยถ้าประเมินภาพในระยะข้างหน้ายังคงมองเห็นการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง แนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นธนาคารกลางสหรัฐอาจจะขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าที่ตลาดคาดส่วนดอกเบี้ยของบ้านเรานะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึงร้อยละ สอง ก่อนที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะทบทวนการขึ้นดอกเบี้ยเมื่อเศรษฐกิจโลกเริ่มถดถอยในปีหน้าซึ่งถ้าเกิดแบบนั้นจริงๆก็จะตามมาด้วยความผันผวนของค่าเงินบาทความผันผวนของกระแสเงินทุนเคลื่อนย้ายเป็นต้นค่ะ
เราจะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพาไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์ทั้งตลาดหุ้นและก็ทองคำด้วยครับ
ค่ะ
ใหม่ True A ห้าจี มือถือสเปคเทพพร้อมชมความบันเทิงระดับโลกฟรี กล้องหน้าปัง แปด ล้าน